จิตใจของคนเรานั้นเป็นสิ่งที่เปราะบาง หลายครั้งก็ประหม่า เครียด จนเกิดความวิตกกังวล ซึ่งบางคนไม่สามารถหลุดออกจากความรู้สึกนั้นได้ ใครคนนั้นได้ทำเสี้ยวหัวใจของตนหล่นหายไป และจมอยู่ในความวิตกกังวลอย่างโดดเดี่ยว
นี่ สวัสดี โล่งอกไปที ในที่สุดเธอก็ตื่นขึ้นแล้ว ฟิน ที่นี่คือที่ไหน แล้วเธอเป็นใครอ่ะ อืม เรียกฉันว่า เจ้าของห้องสมุดก็ได้นะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องสมุดของฉัน ฟิน เจ้าของห้องสมุดเหรอ ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ ฉันมีเรื่องอยากให้เธอช่วยสักหน่อย แลกกับทางออกจากห้องสมุดแห่งนี้ ในห้องสมุดแห่งนี้ มีนิทานที่ยังไม่สมบูรณ์สามเรื่อง ฉันอยากให้เธอเข้าไปช่วยดำเนินเรื่องราวนิทานเหล่านั้นให้จบสมบูรณ์ พร้อมทั้งนำของสามสิ่งที่กระจัดกระจายอยู่ในแต่ละเรื่องกลับมาให้ฉัน หากเธอทำทั้งหมดนี้สำเร็จ เธอจะสามารถกลับบ้านได้ อย่างแรกคืออัญมณีแห่งการเปิดใจ อย่างที่สองคืออัญมณีแห่งความมั่นใจ และอย่างสุดท้ายคืออัญมณีแห่งความหวัง แล้วฉันจะหาของทั้งหมดนั่นเจอได้ยังไง ถ้าเธอทำสำเร็จเธอจะรู้เอง ถ้าเป็นเธอต้องทำได้แน่ ขอให้โชคดีนะ ฟิน
และแล้วการผจญภัยในโลกที่เขาไม่รู้จักแม้แต่น้อยของฟินก็ได้เริ่มต้นขึ้น แม้จะดูน่ากลัว แต่เพื่อหาหนทางในการกลับบ้าน ฟินจึงจำเป็นต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่รอคอยเขาอยู่
นี่ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันเนี่ย โอ๊ะ นี่มันคูปองร้านอาหารเหรอ น่าสนใจจัง ลองไปดูดีไหมนะ หืม
เออ จะทำยังไงดีเนี่ยเออ
นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
คคือว่ากระเป๋าตังค์ฉันหาย ไม่รู้ว่ามันหล่นหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่อะจะทำยังไงดี ถ้าป๊ามารู้ต้องโกรธมากแน่ๆ
ใจเย็นๆก่อนนะ ฉันจะช่วยเธอหาเอง มันอาจจะหล่นอยู่แถวๆนี้ก็ได้ อะ เจอแล้ว อันนี้ใช่ของเธอหรือเปล่าอะ
ฮะใช่แล้ว อันนี้แหละ ขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆเลย
ไม่เป็นไรเลย ด้วยความยินดี อุ๊ย
เพื่อเป็นการขอบคุณ งั้นให้ฉันเลี้ยงเสี่ยวหลงเปาเธอสักชิ้นนะ คูปองที่เธอเก็บได้นั่นเป็นของร้านฉันเองล่ะ อ๋อ ฉันชื่อชุนนะ ยินดีที่ได้รู้จัก
<laughs> เอางั้นก็ได้ ขอรบกวนด้วยนะ ส่วนฉันชื่อฟิน ฝากเนื้อฝากตัวด้วย ว้าว กลิ่นหอมน่ากินจังเลย
เธอเคยกินเสี่ยวหลงเปามาก่อนหรือเปล่า
ไม่อะไม่เคยกินมาก่อนเลย
โห นี่เธอพลาดแล้วที่ไม่เคยกินเสี่ยวหลงเปาอะ เสี่ยวหลงเปามันอร่อยมากเลยนะ ภายนอกมันดูเหมือนซาลาเปาก็จริง แต่ข้างในมันมีน้ำซุปร้อน กินตอนร้อนๆจะอร่อยมากเลยล่ะ
ในขณะที่ชุนและฟินกำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน บทสนทนากลับต้องหยุดชะงักลง เพราะเสียงพูดคุยที่ลอดผ่านจากประตูหลังบ้าน เมื่อชุนลองเงี่ยหูฟังก็ได้รู้ในทันทีว่า นั่นคือเสียงพูดคุยของพ่อแม่ที่ตั้งใจพูดคุยกันโดยไม่ให้ชุนได้ยิน เพราะมันเกี่ยวกับปัญหาหนี้สินภายในบ้านที่ครอบครัวของชุนกำลังประสบอยู่
เธอโอเคไหม
อืม เออฉัน อืม ถ้าให้พูดจริงๆ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉันพอจะรู้เรื่องปัญหาของบ้านมานิดหน่อย แต่ฉันไม่รู้จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ยังไงดีเลย มันเลยรู้สึกไม่ค่อยดีนะ
ชุน ฉันว่าเรื่องที่เธอกังวลอยู่ เธอมีสิทธิ์ที่จะพูดกับพ่อแม่นะ พวกเขาจะต้องฟังที่เธอพูดแน่
เรื่องนั้นฉันเองก็เคยคิดอยู่เหมือนกัน แต่สุดท้ายฉันก็ไม่กล้า
ๆ ไม่เป็นไรนะ เธอไม่ผิดหรอกที่จะกลัว แต่ว่าถ้าหากได้ลองคุยกับพ่อแม่ อย่างน้อยที่สุดพวกท่านก็ได้รับรู้ว่าเธอเป็นห่วงอยู่นะ
แล้วฉันควรจะทำยังไงดี
ก่อนอื่นเลย เธอลองเป็นฝ่ายเข้าไปถามเองดูเลยดีไหม ลองพูดคุย บอกเล่า ความรู้สึกของเธอ ให้พ่อแม่รับรู้ดูสิ
อ๋อ นั่นสินะ ฉันจะลองดูนะฟิน
อืม ฉันจะคอยเป็นกำลังใจให้นะ
ด้วยคำพูดของฟินทำให้ชุนตัดสินใจที่จะไปหาพ่อแม่ของตน ทำให้พวกเขาทั้งสามคนได้มาพูดคุยหาวิธีแก้ปัญหานี้ด้วยกัน
เฮ้ยหอม โอ้ร้อนนะ
หลังจากผ่านไปไม่นาน ชุนก็กลับมาในบ้านพร้อมกับพ่อแม่เพื่อพาพวกท่านมารู้จักกับฟินเพื่อนคนใหม่ของเขา
ป๋ามา ชุนขอแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนใหม่ของชุนเอง เขาชื่อฟินล่ะ
แต่ก่อนที่ฟินจะได้ทักทายกับพ่อแม่ของชุน เสียงโหวกเหวกของลูกค้าก็ดังขึ้นที่หน้าร้าน ทำให้ครอบครัวของชุนต้องรีบไปเตรียมตัวเพื่อรับลูกค้า ฟินเห็นความวุ่นวายภายในร้าน จึงอาสาที่จะช่วยทำงานด้วยความหวังดี ตลอดการทำงาน ฟินสังเกตเห็นว่าชุนสามารถทำงานได้อย่างสบายใจและมีความสุขขึ้นหลังจากที่ได้พูดคุยกับพ่อแม่ นั่นจึงทำให้ฟินพลอยรู้สึกดีไปด้วย และได้เห็นว่าการเปิดใจสามารถทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้ ขอเพียงแค่เรามีความกล้าเผชิญหน้ากับปัญหาที่เข้ามาในชีวิต เวลาได้ล่วงเลยไปจนกระทั่งเวลาตกถึงเย็น แม้ว่าวันนี้ฟินจะได้ใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวของชุนเป็นระยะเวลาสั้นๆก็ตาม แต่ท่ามกลางช่วงเวลาที่แสนเหนื่อยยาก มันกลับเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดสำหรับใครบางคน
นี่มันอัญมณีอย่างนั้นเหรอ นี่น่าจะใช่อัญมณีแห่งการเปิดใจหรือเปล่านะ ดูเหมือนว่าฉันคงต้องไปแล้ว ลาก่อนนะ ชุน
นี่ฟิน เย็นนี้เธอสนใจมากินข้าวเย็นกับพวกเราไหม ฟิน
การจากลาที่ไม่ทันตั้งตัว พลันทำให้รอยยิ้มบนใบหน้าของทุนจางหายไป เขาไม่ทันรู้สึกตัวเลยว่าฟินจากไปตั้งแต่ตอนไหน ทว่าถึงอย่างนั้นทุนก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้พบเจอกับเพื่อนที่แสนพิเศษคนนี้อีกครั้ง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม
อืมอะดูเหมือนว่าฉันจะมาถึงนิทานเรื่องต่อไปแล้วสินะอะสวัสดี
สวัสดี เธอดูไม่คุ้นหน้าเลย เด็กใหม่เหรอ
อ๋อจะว่าอย่างนั้นก็ได้ ฉันชื่อฟินนะ ยินดีที่ได้รู้จัก
ฉันชื่อ ลุม ยินดีที่ได้รู้จัก เธออยากไปดูรอบๆโรงเรียนไหม ฉันพาไปได้นะ
ถ้าได้แบบนั้นก็ดีเลย ขอบคุณมากนะลุม
อืม ไม่เป็นไร
ลุมเดินนำฟินไปดูรอบๆโรงเรียน ทำให้ฟินได้เห็นบรรยากาศรอบๆโรงเรียนโดยรวมว่านักเรียนที่นี่ส่วนใหญ่ดูมั่นใจและมีภูมิฐานเป็นอย่างมาก
ทุกคนที่นี่ดูคลึกครื้นดีจังนะ
นั่นสินะ
อะนั่นนายนี่นาลุม นายเป็นนักเรียนเรียนดีเหรอ โห เก่งจังเลยอะ
อื อืม ฉันเองแหละ ขอบคุณนะ
เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมเธอดูไม่ดีใจเลยล่ะ
อืม คือมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษขนาดนั้นหรอก ก็จริงอยู่ที่มันเป็นสิ่งที่ฉันทำได้ดี แต่ฉันไม่ได้ชอบมันเท่าไหร่ ยังไงดี มันเหมือนกับเดินไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้จุดหมายละมั้ง บางทีฉันก็อยากมีสิ่งที่ชอบเหมือนอย่างคนอื่นๆรอบตัวบ้าง
อย่างนั้นหรอกเหรอ ฮะ งั้นเอางี้ไหม มาลองหาสิ่งที่เธอชอบกัน ฉันจะช่วยเธอเอง
พอลุมเห็นท่าทีของฟินที่อยากจะช่วยตนจึงยอมรับน้ำใจของฟิน อีกทั้งยังแอบคิดว่ามันก็น่าสนใจนิดๆ เพราะแบบนั้นฟินจึงได้พาลุมไปทำกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียน เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำ
ฮึบ เอาเลย
การวิ่งระยะสั้น
ลองดูหน่อยไหม
การเล่นดนตรี
โห ใช้ได้นี่นา อาจจะ เออ
หรือแม้แต่การวาดรูป
ก็ไม่ได้แย่นะ
สุดท้ายแล้วฟินก็ไม่สามารถช่วยลุมหาสิ่งที่ชอบเจอได้ ทำให้ฟินรู้สึกผิดต่อลุมเป็นอย่างมาก
ขอโทษนะที่ฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้เลย
ไม่เป็นไร แค่เธอพยายามช่วยฉันอย่างเต็มที่ขนาดนี้ ฉันก็รู้สึกขอบคุณมากแล้วล่ะ
เฮ้ยหิวจัง ขอพักกินขนมหน่อยนะ
อะนั่นคุกกี้เหรอ
อืม เธอกินด้วยกันไหม
ขอบคุณนะ โอ้โห คุกกี้อันนี้มีแยมผลไม้ตรงกลางด้วย ทำยังไงให้หน้าตาออกมาน่ากินแบบนี้กันนะ น่าสนใจจัง อืม ดีละ ดูเหมือนที่บ้านจะมีอุปกรณ์อยู่ ไปลองทำขนมแบบนี้บ้างดีกว่า ฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะฟิน
ฮะ ทำขนมเหรอ ยังไงนะลุม ไปซะแล้ว ท่าทางน่าสนุกจังเลยนะ เอ๊ะหรือว่า คุกกี้อันนั้น มันคือสิ่งที่ลุงชอบเองหรอกเหรอ อย่างนั้นสินะ ง่ายๆแค่นี้เอง ไม่ได้ไกลตัวเลย จริงๆแล้วสิ่งที่ชอบอาจเป็นเรื่องเล็กๆรอบตัวแบบนี้ก็ได้ เอ๊ะ โอ้ ฮะ อัญมณีชิ้นที่สอง ดูเหมือนว่านี่จะเป็นอัญมณีแห่งความมั่นใจสินะ แต่ว่าฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ใช่เหรอ ทำไมกันล่ะ ถึงจะไม่ค่อยเข้าใจ แต่ก็ต้องไปต่อแล้วสินะ ขอให้สนุกนะ ลาก่อน ลุม
แม้ว่าการทดลองทำลองผิดลองถูกด้วยตนเองจะไม่ใช่เรื่องที่ง่าย ทว่าหากเรามีความพยายามและความมุ่งมั่นที่มากพอ เมื่อถึงวันที่เราประสบความสำเร็จ เราจะรู้สึกภูมิใจกับความสำเร็จนั้นเสียยิ่งกว่าใครๆ และวันนั้นเองจะเป็นวันที่ฟินตั้งตารอเพื่อร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จของลุมด้วยเช่นกัน
ที่นี่มัน ฉันไม่อยู่ใต้ทะเลอย่างนั้นหรอกเหรอ อ๋อ สวัสดี
โอ้ พวกเราดูสิ มีแขกมาเยี่ยมล่ะ สวัสดียินดีต้อนรับนะ เธอชื่ออะไรเหรอ เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกหรือเปล่า
อืม ฉันชื่อฟินนะ เพิ่งเคยลงมาที่ใต้ทะเลแบบนี้ครั้งแรกเลยล่ะ
ถ้างั้นฉันขอแนะนำอะไรสักหน่อยนะ เธอเห็นเหวตรงนั้นไหม เขาว่ากันว่าใครก็ตามที่ตกลงไปในนั้น จะไม่มีทางกลับขึ้นมาได้อีกเลย เพราะงั้นเพื่อความปลอดภัย เธอพยายามอย่าออกจากแนวเขตปะการังตรงนี้ไปนะ
อย่าอย่างนั้นเหรอ เข้าใจแล้ว อ๋อ ไม่นะ กำไลฉัน
ฟิน ไม่ได้นะมันอันตราย อย่าเข้าไปใกล้นะ
อ้าไม่นะ
ฟิน ไม่นะ แย่แล้ว
ไม่นะ นี่เราตกลงมาใต้เหวเหรอ ทำไงดี จะกลับขึ้นไปได้ยังไงล่ะทีนี้ ก่อนหน้านี้คุณปลาก็บอกแล้วด้วยสิ ว่าถ้าตกลงมาใต้นี้แล้วจะกลับขึ้นไปไม่ได้นะ อ๋อ จริงสิ กำไล อยู่ที่ไหนนะ มันต้องอยู่แถวนี้สิ ทำไงดี ทำไงดี หายังไงก็หาไม่เจอ หรือว่าจะติดอยู่แถวซอกหินด้านบนกันนะ อะนั่นไงเจอแล้ว มาตกอยู่ที่นี่นี่เอง โล่งอกไปที เอ๊ะ นั่นมัน ซากเรืองั้นเหรอ เออ สวัสดี มีใครอยู่ไหม เอ๊ะ
อ้า กลัวแล้วอย่าทำอะไรฉันเลยเนื้อฉันไม่อร่อยหรอกนะ
เดี๋ยวใจเย็นก่อน ฉันไม่ได้จะมาจับเธอกินหรอกนะ
ฉันชื่อโมเร เรียกฉันว่าเรเฉยๆก็ได้ ตกใจแทบแย่เลย นึกว่าเธอคือสัตว์ที่จะมาจับฉันกินซะแล้ว
ฉันชื่อฟิน ขอโทษนะที่ทำให้ตกใจ ฉันโดนกระแสน้ำพลัดตกลงมาใต้เหวนี้น่ะ แล้วเธอล่ะ ทำไมมาอยู่ที่นี่
ฉันเองก็โดนกระแสน้ำพัดตกลงมาที่นี่เหมือนกันน่ะ ใต้หุบเหวนี้ทั้งมืดและน่ากลัว ทำให้ฉันไม่กล้าไปไหนเลย เลยเข้ามาหลบอยู่ใต้ซากเรือนี้แหละ
อย่างนี้นี่เอง ที่นี่น่ากลัวมากจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าเราอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกนะ เราลองหาทางกลับขึ้นไปด้านบนด้วยกันไหม
มา ไม่เป็นไร ฉันขออยู่ที่นี่ดีกว่า
เอ๊ะ ทำไมล่ะ โมเร อย่ากลัวไปเลย เราลองไปดูจุดที่ตกลงมาไหม เผื่อปีนขึ้นไปได้นะ
ไม่ ไม่เอา ฉันปีนขึ้นไปไม่ไหวหรอกนะ
ถ้างั้นลองช่วยกันส่งแรงว่ายกลับขึ้นไปดีไหม ถ้าเราช่วยกันต้องทำได้แน่
ไม่เอา ที่นี่มันไม่มีทางกลับขึ้นไปหรอกฟิน
ไอ้งั้นก็ได้ ฉันจะไม่ช่วยเธอแล้ว
ฟฟิน ฟินเดี๋ยวก่อน ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันแค่กลัวจนไม่กล้าทำอะไร ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไปเลยนะ
โมเร ฉันเองก็ขอโทษที่บังคับเธอเหมือนกันนะ ทั้งๆที่เธอเองก็พยายามเหมือนกัน ถ้างั้นเรามาร่วมมือกัน แล้วช่วยกันหาทางกลับขึ้นไปดีไหม ถ้าพวกเราร่วมแรงร่วมใจกัน เราอาจจะเจอหนทางไปจากใต้หุบเหวนี้ก็ได้นะ
นั่นสินะ ถ้าพวกเราร่วมมือกันแล้วก็ เราอาจจะออกจากที่นี่ได้สำเร็จก็ได้
ว้าย นี่มันอะไรกันน่ะกระแสน้ำเหรอ
ใช่แล้วล่ะ ฉันเองก็เคยโดนกระแสน้ำนี้พัดมาเหมือนกัน
กระแสน้ำแรงมากเลย เราคงต้องว่ายระวังระวังหน่อยแล้วล่ะ
นั่นสินะ กระแสน้ำนี้แม้จะพัดมาเป็นช่วงๆ แต่ก็เร็วและแรงมากจนสามารถพัดเราไหลไปตามกระแสน้ำได้เลยล่ะ เดี๋ยวนะ พัดเราไปได้งั้นเหรอ ฟิน ฉันคิดว่าเราน่าจะใช้ประโยชน์จากมันได้นะ กระแสน้ำที่เชี่ยวแรงแบบนี้ น่าจะพัดส่งแรงให้เราว่ายกลับขึ้นไปได้
อย่างนั้นเหรอ ถ้างั้นเรามาลองกันเถอะ
ในบางครั้งเมื่อเราประสบปัญหา การหวังพึ่งคนรอบตัวอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่แย่เสมอไป เพราะหากเราอยู่แต่กับตัวเอง เราอาจจะจมอยู่กับปัญหา จนทำให้เรามองไม่เห็นทางออกของปัญหาที่มาพร้อมกับโอกาสที่เราไม่คาดคิด
เราทำได้ฟิน เรากลับขึ้นจากหุบเหวนั่นได้แล้ว
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าถ้าเราร่วมมือกันเราจะช่วยกันหาทางออกได้ แล้วเราก็ทำสำเร็จ
อะนั่นมันฟินกับโมเรนี่นา ทั้งคู่ปลอดภัยดีหรือเปล่า พวกเขากลับมาจากหุบเหวได้ พวกเขาทำได้ โมเร ฉันนึกว่าเธอจะไม่กลับมาซะแล้ว ยินดีต้อนรับกลับนะ อือฉันกลับมาแล้ว ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะ
โอ้ อัญมณีชิ้นสุดท้ายแล้วสินะ นี่คงเป็นอัญมณีแห่งความหวัง เท่านี้ฉันก็จะได้กลับบ้านแล้ว โมเรเองก็จะได้กลับบ้านของตัวเองแล้วเหมือนกัน ดีจังเลยนะ
ใช่แล้วล่ะ พอกระแสน้ำพัดผ่านมา พวกฉันก็รีบว่ายกลับขึ้นมาบนนี้เลยล่ะ แต่ทั้งหมดนี่ฉันคงทำไม่ได้แน่ ถ้าไม่มีฟินช่วยเหลือ ใช่ไหมฟิน ฟิน
การเดินทางของฟินได้ดำเนินมาถึงจุดสิ้นสุด เขาได้รู้จักการมองโลกในแง่ดีมากยิ่งขึ้น แม้ว่ากำลังเผชิญอยู่กับอุปสรรคที่ผ่านมา สิ่งเหล่านั้นทำให้เขาได้เติบโตและได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างผ่านเรื่องราวจากนิทานในแต่ละเรื่อง
สวัสดี ยินดีต้อนรับกลับนะ เป็นยังไงบ้างล่ะ ก็สนุกดีนะ ได้เจอเพื่อนใหม่หลายคนเลยล่ะ แล้วก็ นี่ ของที่เธอให้ฉันตามหา คืออัญมณีสามชิ้นนี้ใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ ฉันว่าแล้วว่าเธอต้องทำได้ ทั้งสามเรื่องจะบริบูรณ์ได้เพราะเธอเลยนะ ฮะ นี่มัน หมายความว่ายังไงอะใช่แล้ว ฉันก็คือตัวเธอยังไงล่ะ คือตัวตนที่อยู่ภายในจิตใจของเธอ ตัวเธอที่จมอยู่กับความวิตกกังวล จนติดอยู่ภายในห้องสมุดแห่งนี้ และที่ผ่านมา เรื่องราวในนิทานแต่ละเรื่องนั้น แท้จริงแล้วมันสร้างขึ้นจากเรื่องราวในชีวิตจริงของเธอเอง หรือก็คือชีวิตของพวกเรา ตัวละครที่เธอได้ผ่านพบมาทั้งหมดนั้น พวกเขาก็เปรียบเสมือนตัวเราในอดีต ที่ไม่อาจก้าวข้ามความวิตกกังวลที่เคยประสบได้ ทำให้นิทานเหล่านั้นไม่สามารถดำเนินจนจบได้ด้วยตัวเอง แต่ตอนนี้ทุกอย่างสามารถดำเนินต่อได้ด้วยตัวของมันเองแล้ว และอัญมณีทั้งหมดนี้ แท้จริงแล้วมันคือเศษเสี้ยวหัวใจของพวกเรา เสี้ยวหัวใจของเราเองงั้นเหรอ ฮะ ขอบคุณมากนะ ฟิน